แววร้อยห้าสิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีนะครับ วันนี้พามาชมสวนพี่พรทิพย์นะครับ
ไปง่ายคนจะสัว
พี่ อันนี้อะไรพี่
อันนั้นเป็นนารีบูรพาครับแต่เขาไม่ป้าย
นารีบุรพาครับเท่าไหร่ครับพี่
ไปร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
ราคาเท่ากันเลยปะ
ครับ
โอ้ไซส์ใหญ่นี่ก็ ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
นี่ครับสามกระถางนะ แล้วก็อันนี้อะไร
ศิลาเพชรครับ
ศิลาเพชรเท่าไหร่ครับ
สามร้อยใหญ่เบ้อเร่อเลย
ศิลาเพชรสามร้อยนะครับไซส์ใหญ่ๆมีอยู่สี่กระถางนะครับ อันนี้พี่
อันนั้นเป็น
แสงอัศนีไหม
แสงอัศนีครับมี
แสง
สองกระถาง
แสงอัศนีมี
สองกระถางถางละสามร้อยเหมือนกัน
สองกระถาง อันนู้นอะไร
อันนี้เป็นเพชรมณฑลเหลือต้นเดียวสามร้อย
อ๋อนี่เพชรเพชรมณฑลนะครับ
ครับ
สามร้อยนะ
ครับ
ก็มุกดาหารนะครับ
มุกดาหารสามร้อยห้าสิบครับ
หัวป้ายสวยๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ก็นู่นนะ
สูบได้ทั้งนั้นเนี่ย
อันนู้นอะไรพี่เบิร์นกลับ
อันนู้นเขาจองไว้แล้วครับ
อ๋อนู้นก็จองไว้
ครับ
เนี้ยแววนะ
อันนี้เป็นเวลมยุราครับ
แววมายุรากระถางเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยครับไปป้ายป้ายสวยๆเลย
นี่นะครับก็ กระถางละร้อยห้าสิบนะครับแววมายุรา
ครับ
แล้วก็มีเจ้าจักรพรรดิครับ
เจ้าจักรพรรดิสามร้อยห้าสิบครับทุกกระถางเลยป้ายสวยๆเลย
นี่ครับเจ้าจักรป้ายสวยๆนะครับให้ดูทีละกระถาง
ด่างโหดเหมือนโกรธใครมา
<laughs> ด่างโหดๆเลยครับสามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
นี่ครับทุกกระถางเนาะแล้ว อันนี้นะ
อันนี้ศิลานักปราชญ์ครับ
ศิลานักป่านะครับกระถางเท่าไหร่ครับ
ครับ สามร้อยครับเนี่ยบางต้นเขาก็ติดไปป้ายมานะเนี่ยดู
อืม เออมีติดไปป้ายเหมือนกัน
ครับเพราะว่าแม่เขาสวยมากเลย
กระถางสามร้อยทุกกระถางนะครับ
ครับ
นี่นะครับ แล้วสาวนครนู่นนะ
สาวนครชัยศรีเขาไม่ป้ายเนาะเอาเอาไปเท่ากันแล้วกันครับสามร้อย
ไม่ป้ายนะ สามร้อยเท่ากันนะครับสาวนครชัยศรีลุ้นด่างเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ใช้เบลเลอร์เลยอันนี้อะไรนะพี่
อันนี้เป็นมหาเศรษฐีครับแต่เขาป้ายน้อย
มหาเศรษฐีไปน้อยเท่าไหร่ครับ
เอาไปสองร้อยครับ
สองร้อยบาทนะครับมหาเศรษฐี
ครับ
อันนี้อะไร
ต้นนี้นพเก้าครับ
นพเก้าเท่าไหร่ครับ
นพเก้าก็เอาไปสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับต้นนี้
นพเก้าสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
นี่ทอฝัน
ทอฝันครับแยกหน่อ
โอ้แยกหน่อเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบครับต้นนี้
ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับคุณหญิงทอฝัน เอ่อเอาส่งไข่แล้วครับ
อสงไขยหกร้อยครับ
ส่งไข่หกร้อยบาทนะครับมีสองกระถางนะครับป้ายสวยๆเลย
ครับ สอง ครับ
ก็วิชุดา
วิชุดาสองร้อยห้าสิบครับป้ายตัวนี้มันป้ายสวย
วิชุดาสองร้อยห้าสิบ ก็อันนี้นะ
อันนั้นเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์ครับ
ทำฮิรันเท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
ทำฮิรันสองร้อยบาทนะครับ
ครับ
โอ้วันนี้พรเจ้าสัวสวยๆเท่าไหร่ครับพี่
มีอยู่สี่กระถางกระถางละสี่ร้อยครับ
นี่ครับพรเจ้าสัว กระถางละสี่ร้อยบาทนะครับ
ด่างทุกกระถางนะครับ
ด่างด่างด่างทุกใบเนาะ
ด่างชมพูด้วย
ครับ
ครับ ด่างละสี่ร้อยทุกกระถางนะครับมีอยู่สี่กระถางนะ อันนี้นะ
ต้นนี้ประสานกายครับแต่เขาไม่ป้าย
โอ้หนุมานประสานกายเท่าไหร่พี่
ห้าร้อยครับตัวนี้
ห้าร้อยบาทนะครับหนุมานประสานกาย
แต่แม่เขาป้ายนะครับแม่
ครับ
รอลุ้นได้
สวย
ไปลุ้นต่อนะครับ
ลุ้นต่อได้ครับ
นี่เพชรเจ็ดสีปะ
เพชรเจ็ดสี อย่างนี้เอาไปมันมันป้ายน้อยอะเนาะ
มันติดด่างน้อยเนาะพวกนี้
นิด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 เอาไปร้อยห้าสิบแล้วกันครับ นิดนิดเนี่ย
เนี่ยชุดนี้ร้อยห้าสิบนะครับ
แต่นี้นี้สองร้อยต้นใหญ่นี้สองร้อย
อ๋อต้นใหญ่สองร้อยนู่นนะ
ต้นนี้สี่ร้อยครับต้น
โอ้ตรงนู้นป้ายแล้ว
ครับต้นนี้มันป้ายป้ายทุกใบเลยครับ
สี่ร้อยนะ ไซส์โตด้วยครับ
ครับไซส์ใหญ่
แล้วไอ้พวกด่าง
อันนี้ก็
เอาสี่ร้อยไหม
สี่ร้อยครับสี่ร้อย
สี่ร้อยเนาะเพชรเจ็ดสีครับ
ครับหน่อ อันนี้เป็นหน่อนะเนี่ยสองต้นนี้เป็นหน่อเนี่ย
เปิดด่าง อืมเป็นหน่อนะครับด่างสวยนะครับเพชรเจ็ดสี
ครับ ครับสี่ร้อยเท่ากันหมด
สี่ร้อยบาท
ครับต้นนี้เอาไปร้อยเดียวเนี่ยต้นนี้
อ๋ออันนี้เพชรเจ็ดสีเหมือนกันลุ้นด่างถ้าลุ้นด่างร้อยหนึ่ง
ครับ มันหลุดต้นนี้มันหลุด ครับ
แล้วนี้อะไรพี่
อันนั้นเป็นพิเภกอะครับ
พี่เพก
พิเภกมันยังไม่กัดสีเลยอะ
เท่าไหร่ครับ
ว่าจะเอาไว้ก่อนครับต้นนั้น
อ๋อไว้ก่อน พวกเรนูนี่แหละครับ
เรนูสองร้อยครับต้นป้าย
เรนูลุ้นด่างเนาะ
ครับ
กระถางละสองร้อยนะครับเรนูนี่ครับ
ครับ
อันเนี้ย
อันนั้นเป็นเก้าทับแบบต้นละร้อย
อ๋อเก้าทับลุ้นด่างนะครับนี่
ครับเหลืออยู่สองต้นมั้งเก้าทับ
ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับเก้าทับ
ครับ
ไอใบน้ำตาลนี่แหละครับ
เขามีชื่อนะแต่ลืมไม่รู้ชื่ออะไรครับ
ลูกไม้ เท่าไหร่พี่
เอาไปร้อยนึงอะครับต้นนั้นอะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับชั้นใบสวย
ครับ
อันนี้นะครับต้นใหญ่
อันนี้เป็นเดือนเมษาครับ
อ๋อเดือนเมษาไซส์ใหญ่เท่าไหร่
ไซส์ใหญ่นี่เอาไปสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ
ไซส์เล็กเนี่ยไปร้อยห้าสิบครับสองต้น
ไซส์เล็กร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
มีทศกัณฐ์กระถาง
ทศกัณฐ์เอาไปร้อยนึงครับ
ทศกัณฐ์หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้นะ
อันนั้นเป็นพรหมพิมานครับ
ผมพิมานเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับไซส์นั้น
สามร้อยบาทนะครับผมพิมาน
ครับ รัศมีเงินสามร้อยห้าสิบครับมีอยู่สามกระถาง
นี่นะครับรัศมีเงิน
นู่นแม่เขา
ต้นแม่ขายไหมครับ
ไม่ขายครับ
อ๋อต้นนั้นเอาไว้ก่อน
ครับ
อันนี้บางใหญ่
อันนี้บางใหญ่ก็เอาไปสองร้อยห้าสิบครับ
บางใหญ่สองร้อยห้าสิบ
ไซส์ใหญ่เลยนะนี่เลยเลย
โอ้ไซส์ใหญ่อยู่
ครับ
อันนี้ทาลำไผ่ปะ
เท้าลำไพแผงเอาไปร้อยนะครับ
นี่นะครับ ตัวแผงหนึ่งร้อยบาทครับแล้วตัวป้ายเนี่ยนะ
ตัวป้ายเขาหลุดเนาะใบข้างบนเนาะเอาไปสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับ
ดูดูอ่า เอาตัวนี้เอาสองร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
โอ้นี่ชายชนแบบ
อันนี้
ป้ายโหดๆเลยตัวนี้
ไม่ใช่ชายชนครับ รัตนสิน
อ๋อรัตนสินแล้วนะ
สามร้อยห้าสิบครับสองต้นต้นละสามร้อยห้าสิบเท่ากัน
โอ้ นี่ป้ายโหดมากนะ
ครับ
แล้วชายชนล่ะครับ
ชายชนสองร้อยครับ
ชายชนสองร้อยบาทนะ
ครับ
นี่ครับปลาสวยๆนะครับ
ครับ
นี่ศิลาปะ
ศิลาครับ
ศิลาเท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้เอาไปสองร้อยครับ
โอ้ศิลาสองร้อยบาทนะ
ทุมีอยู่สี่ห้ากระถางครับ มีอยู่หกกระถางครับนี่
ศิลานะ โอ้เพียบเลยศิลานะครับ
ครับ อันนี้เป็นยาย่าครับสามกระถาง
มันสียาย่าเท่าไหร่พี่
สองร้อยเท่ากันนะครับเอาไปสองร้อยเท่ากัน
นี่นะครับยาย่า
ครับ
ถังละสองร้อยนะครับ แล้วไม้ใบกลมอะไรนี่พี่
อันนั้นลำพูนครับต้นละร้อย
จังหวัดลำพูนต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
มีอยู่สองต้น
ชายชนต้นใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็เอาไปสองร้อยเท่ากันนะครับ
ชายชนก็สองร้อยนาลีต้นใหญ่นู่นแหละครับ
ต้นนู้นเขาจองนะครับเป็น
อ๋อตรงนู้นจอง อันนี้นะครับนี่เทพทรงศิลป์ป่ะเนี่ย
เป็นสีมหาโพธิ์ เทพทรงศิลป์เหรอ
ใช่ไหมใช่น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่
ใช่ เท่าไหร่
เขาขายไซส์นี้เขาขายกันเท่าไหร่
<laughs> แล้วแต่พี่เลย
เอาไปร้อยนึงแล้วกันครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเทพทรงศิลป์ชมพูสวยๆเลยครับ
ครับ อันนี้เป็นเจ้าพญานาหมื่นครับ มีสาม
พญาน้ำหมื่นเท่าไหร่พี่
สองร้อยครับ มีอยู่สามกระถาง
เจ้าพญาน้ำหมื่นกระถางละสองร้อยนะครับกำลังกัดสีแล้วนะ
ครับ
ไซส์โตแล้วครับ แล้วก็มีอันนี้อะไรนะพี่
อันนี้เป็นไก่ทองแผง
ไก่ทองเท่าไหร่ครับ
ไปห้าสิบบาทแล้วกันต้นเนี้ย
ห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ ก็
จับเศรษฐีครับ
ซับเศรษฐีเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ มีสองต้นเหลือสองต้น
ครับนี่ครับซับเศรษฐีนะ
ครับ
ทวีลาภเหรอครับ
ทวีลาภเอาไปร้อยเดียวครับ เหลือสองต้นนะครับ
อ๋อทวีลาภนี้ต้นละหนึ่งร้อยนะครับ
ครับ
อันนี้สมิงพระราม
อันนี้ไก่ทอง
ขอไก่ทอง
ไก่ทองก็ร้อยเดียวครับ
ไก่ทองหนึ่งร้อยบาท อันนี้นะครับ
อันนี้เทพดาราครับ
เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ เขายังไม่กัดสี
ร้อย โอเคเทพดาราร้อยห้าสิบอันนี้ละพี่
ครับ อันนั้น อะไรอ่ะ
พระสารปะ
ไม่ใช่
หรือว่ายักษ์
อะไร
ยักษ์อะไร
กวนอิม
อ๋อกวนอิมเหรอ
ห้าสิบบาท
กวนอิมห้าสิบบาทนะครับโอเค ไปดูตู้ตู้นู้นไหม <coughs> ตู้นี้
ครับ อันนี้เป็นบ่อเงินครับ
บอกเงินเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับ
บอกเงินต้นละห้าสิบบาทนะครับมีทุกต้นไหมพี่
ครับ ทุกต้นครับ
มีทุกต้นเลยนะ เอาพวกเล็กๆไง
เล็กๆยังยังครับเป็นไก่ทอง
เอาไว้ก่อนเนาะ
ไก่ทองประเสริฐยังไม่ขาย
อันนี้ศิลาไซส์ใหญ่นี่เท่าไหร่
อันนี้เอาไปสี่ร้อยกันครับ
สี่ร้อยบาท
ครับ
แล้วก็ไซส์รองลงมานี่แหละ
สามร้อยห้าสิบครับ
อันนี้สามร้อยห้าสิบนะครับมี
มีอยู่สามต้นนะครับ
มีอยู่สามกระถางนะครับ
ครับไซส์ใหญ่
ไซส์โตแล้ว
ไซส์ใหญ่
แล้วก็อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีผ่าแล้วมันแผงเป็นอย่างเงี้ยครับมันเป็น
อ๋อแผง
เนี่ยมันแผง
เหมือนคล้ายเศรษฐีพันล้านเลย
คล้ายๆแต่ว่าไม่ใช่นะ
อืม
มันเป็นเพชรเจ็ดสีนะ
อืม เท่าไหร่ครับแผงแผง
ต้นละร้อยครับ
ต้นละหนึ่งร้อยนะเพชรเจ็ดสี อันนี้
อันนั้นสองร้อยครับ เงินแสน
อันนี้เงินแสนนะครับสองร้อยบาทชมพูสวยๆ
ครับ อันละนางกิรินีก็ร้อยเดียวครับมีอยู่สอง
อ๋อนางกิรินี
มี
กระถางละหนึ่งร้อยแล้วครับ
ครับ มีสองต้น
โอ้นางกิรินีเทวีนะครับ
ครับ
<coughs> อันนี้พี่ ลูกไม้
อันนั้นเป็นสีสาครครับ
อ๋อสีสากร
ต้นละร้อยห้าสิบครับ มีสองต้น
นี่ครับกัดชมพูมาแล้วนะ
ครับ กัดกัดสีละ
หนุมานไซส์ใหญ่นู่นนะครับ
หนุมานนเอาไปร้อยนึงครับ
หนุมานต้นละหนึ่งร้อยนะไซส์เบ้อเร่อเลยครับ
องค์พระพา
<laughs>
อันนี้เป็นจองถนนก็ร้อยนึง
โอ้จองถนนก็ร้อยเองนะ
ครับ
หนุมานจองถนน
อันนี้เป็น
นางไหมอะ
นางไหมเอาไปเจ็ดสิบบาท
นางไหมเจ็ดสิบบาทนะครับ
แล้วก็
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อะไรนะหงสุวรรณ
อันนั้นหงห้าสิบบาท
หงสุวรรณห้าสิบ
มิตรไมตรีก็ร้อยหนึ่งครับ
มินเมเจหนึ่งร้อยบาทนะครับ
นางเกายังไม่กัดสีเอาไปต้นละห้าสิบครับ
นี่นะครับนางเกาสุริยานะ
มีสิบกว่าต้น
กำลังจะกัดสีนะครับ
แล้วก็พญาพันวังร้อยนะครับ ต้นใน
พันวัง นี่นะครับพันวังต้นเบลเลอร์เลยครับหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อันนี้อะไรนะ
อันนั้นเป็นสาวสันครับ
เสาสันเท่าไหร่เนี่ย
ไปเจ็ดสิบบาทแล้วกันครับต้นใน
เสาสันกำแพงเจ็ดสิบบาทนะครับ
ครับ
อันนี้นะพี่
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้กระถางเท่าไหร่ครับ
กระถางอันนี้กระถางละร้อยครับ เป็นลูกชายชน
ลูกชายชนนะ
เนี่ย อย่างเงี้ย เป็นลูกชายชน
โอ้ฟอร์มสวยๆเลยครับ
ความสวยนี่ แล้วเขาสวยด้วยนะ แดงแป๊ดเลย
อืม กระถางละร้อยเองนะฮะ
ครับนี่ อันนี้ก็ร้อยนึงลูกหัดเจ้าหลาวนี่
อ๋อนี่ลูกหาดเจ้าเหล่านะครับ
นี่หัดเจ้าหลาวมีอยู่สามสี่กระถาง
ไซส์ใหญ่แล้วนะ
ครับ
นี่ก็ใช่นะหาดเจ้าเหล่า
ใช่นะหัดเจ้าหลาวใช่
ใบกลมๆนะ
สามกระถางนะ
กระถางละร้อยหมดเลยนะพี่
อันนี้แต่ ลูกรากสดนี่ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อนี่นี่นางรัก
สวยครับอันนี้ลูกนางรากสดสวย
โอ้ไซส์ใหญ่แล้ว
ไซส์ใหญ่
ครับร้อยห้าสิบนะครับลูกนางรักสด แต่ละ
ลูกชายลูกชายชนก็จะร้อยนึงหมดครับ อย่างเงี้ย เนี่ย แดงๆสวยมากเลย
นี่ครับ
ไซส์ใหญ่
ชั้นใบสวยเนาะ
ชั้นชั้นใบสวย เนี่ย แบบลายๆอย่างนี้ก็มีนะ เนี่ย
ครับโอ้สวยๆงั้นเลยครับ
เนี่ย
สนใจติดต่อหาพี่พรทิพย์ได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้อีกที
นางรากสดถ้าเอาสองต้นก็ต้นละร้อยก็ได้ครับ แต่ถ้าเอาต้นเดียวร้อย
หน้าพ่อค้าลดให้
ครับ เพราะนางรากสดมีหก
นี่ครับ ลูกไม้เยอะนะ
ครับลูกชายชนสวย
สวยๆงั้นเลย นี่
แดงกัดแดงใครชอบแดงแดง
ครับชั้นใบดี ตอนนี้
ตู้นี้น่าจะมีแต่ลูกไม้นะ
อันนี้ กระบี่เขาเอาเอง
กระบี่ยังไม่เอาเลย กระบี่
นี่กระบี่
นานแล้วเนี่ยต้นเนี้ย
เท่าไหร่ครับ
เอาไปร้อยห้าสิบแล้วกัน
จังหวัดกระบี่นะครับใบใบกลมนะสวยๆแล้วครับ
ครับกระบี่กับสงขลาน่ะ
นี่ครับ
ครับ
สงขลาก็ร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบ ครับ
อันนี้นะพี่
อันนั้นเป็นลูกไม้ครับไปห้าสิบบาท
ลูกไม้ห้าสิบบาทนะครับต้นนี้โอ้โหชั้นใบแน่นตึบเลย
ต้นนั้นเป็นเตือนตาเตือนใจ
นี่นะครับเตือนตาเตือนใจเท่าไหร่พี่
ร้อยนึงครับ
หนึ่งร้อยบาท เราดูแล้วครับ
อันนั้นเป็นสุรเสน
สุรเสนเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
มีอยู่สี่ห้ากระถาง
สุรเสนอย่างนั้นเลยไหมนะ
ครับ
ทั้งหลังนู่นนะ
อันนั้นเป็นหักด่านนะครับ แต่เขาเพิ่งแยกได้ไม่ถึงอาทิตย์
เอาไว้ก่อนหรือว่าเลย
เอาไว้ก่อนครับ
ผักดันนะอันนี้อะไร
อันนี้หลุดจองไปหยกมรกตเหลือต้นเดียวร้อยหนึ่งครับ
หยกมรกต หนึ่งร้อยบาทนะครับหยกมรกต
ครับ อันนี้เป็นขุนสามชนก็ร้อยหนึ่ง
ขุนสามชนนะครับหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เพชรนินจินดาก็ร้อยหนึ่งครับ
นี่ครับเพชรนินจินดาอันนี้อะไรนะ
อันนั้นสุสุรเสนครับ
อ๋อสุรเสนเหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้นกหัสดายุ
เออผมก็ว่าหัสดายุ
มีนกหัสดายุต้นหนึ่งครับร้อยหนึ่งครับ
เท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับนกหัสดายุ
อันนี้เป็นลูกไม้เจ็ดสิบบาท
ลูกไม้เจ็ดสิบบาท
เนี่ยไซส์ใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย
โอ้เจ็ดสิบบาทเองนะครับ
ลูกไม้อะไรไม่รู้น่ะ เนี่ยเท่ากันหมดเลยเนี่ย
อ๋อเจ็ดสิบบาทหมดเลยนะ
อันนี้ก็จะกัดออกชมพู
ครับแล้วอันนี้ชมพู
อันนี้ อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทครับ
อ๋อเจ็ดสิบเองเนาะ
ครับ
โหสวยๆเลยครับ
อันนี้วังทอง
วังทองเท่าไหร่พี่
ร้อยหนึ่งครับ
วังทองหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไอเนี่ย
อันนั้นเป็นเทพเทวฤทธิ์ครับ
เทพเทวฤทธิ์แผง
เข้าแผง
เท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งครับ
โอ้เทพเทวฤทธิ์แผงไซส์เบ้อเร่อเลยนะครับหนึ่งร้อยบาท
ครับ อันนี้เป็นจุฬาลงกรณ์ก็ร้อยหนึ่ง
จุฬาลงกรณ์ไซส์ใหญ่ๆเลยครับหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อันนี้นี่ไม้กัดสีอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเด่นชัยแหละครับ
เด่นชัยนะครับ
เด่นชัยนี้ต้นละร้อยเนี่ยต้นเนี่ย
เด่นชัย อ๋อเด่นชัยต้นละร้อยนะครับ
กัดสีละร้อยห้าสิบมีอยู่สาม
อ๋อถ้ากัดสี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่นะเด่นชัยนะครับ
ครับ ต้นนี้เป็นแดงสยามมาไปร้อยนึง
โหแดงสยามไม้เก่าเนาะหนึ่งร้อยบาทครับ
สวย ครับ อันนี้ไม้ไม่ไม่ทราบชื่อผ่าแล้วเข้าแผงอ่ะ
อืมผ่าแผง
ครับเนี่ย
เท่าไหร่ดีพี่
ร้อยนึงครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่พันวังใช่ไหม
พันวังก็ร้อยนึงครับ
พันวังหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับมีอยู่สี่ต้นสามสี่
ไซส์ใหญ่ๆนู่นอะไรพี่
ไซส์ใหญ่ๆนี้ได้ขายป่ะ
พันตา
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 ร้อยหนึ่ง
ร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบ
พันตาไซส์ร้อยห้าสิบครับ
พันตา ไซส์ยังยักษ์เลยครับร้อยห้าสิบบาท
ครับ
นี่หงหยก
อันนี้หงหยกก็ร้อยห้าสิบมีลูกแล้วครับตัวนี้
หงหยกก็ร้อยห้าสิบโอ้หนอออกแล้วครับ
ครับอันนี้ก็ลูกไม้เจ็ดสิบบาท
ครับลูกไม้เจ็ดสิบบาท
ไม่รู้ชื่อ
สว่างฮะเนี่ย
ร้อยนึงครับสว่าง
เฮ้ยสว่างหาคนเอาแล้ว
อ้าวถอด
อ๋อมีคนเอาแล้ว <laughs> โอเคครับอันเนี้ยเอาไว้ก่อนหรือว่า
อันนี้ไว้ก่อนครับ
โอเคพี่ดู
เชื่อ
ดูให้หมดทุกตัว ไงดีพี่อย่างงี้
ไม่ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวดู
ตู้นี้คือ
โอ้ตัวนี้ไม้เยอะอยู่ อันนี้
อันนั้นเบญจรงค์มันหลุด
อ๋อเป็นจะลงน้ำทองนะครับเท่าไหร่ครับ
ที่แรกเขาด่างแล้วมันหลุดร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบาทอันนี้นะครับ
อันนั้นมันนีลุงแสง
อ๋อมันนีลุงแสงเห็นมีคนถามอยู่นะอะไรผมอ่ะ
จองเขาติดจองนะครับ
อ๋อติดจองทั้ง
สองต้นเลยแล้วหนู ครับ
เอาสองต้นเลยนะ
อันนั้นเพชรเมืองนนท์
เพชร
หลุด
เพชรวังนนท์หลุดเท่าไหร่ครับ
หลุดเหมือนกันซื้อมาแพงเลย
เอาซื้อแพงไว้ก่อนเนาะ
เอาไปห้าร้อยแล้วกันนะใครจะเอาอะแต่ทางล่างเขาก็ด่างนะ
โอเค ร่างด่างอยู่
สองใบสามใบอะนะด่างใหญ่
ไซส์ใหญ่แล้วครับน่าจะ น่าจะมีหัวมีเขี้ยวแล้วล่ะ
แต่เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็มาครับ
อืม อันนี้อะไรพี่
อันนั้นเป็นชนะศึกครับ
ชนะศึก กระถางเท่าไหร่ครับ
เอาไปกัดสีแล้วเอาไปร้อยห้าสิบพอครับ
โอ้
มีอยู่สี่ห้ากระถาง
ชั้นใบแข็งแรงนะชนะศึกเดี๋ยวค่อยไปดูทางนี้ต่อ
ครับ แข็งแรง
อันนี้อะไร
อันนั้นปลาบูไปกระถาง
ปลาบู
เหลืออยู่ต้นเดียว
ละร้อยครับ
ต้นนึงติดไปแล้ว
อ๋อนี่ปิดไปแล้วใช่ไหม แล้วเนี่ย
อันนี้เป็น
ปราสาททองหมดเลย
ปราสาททองครับ
เท่าไหร่ครับ
ไปสองร้อยแล้วกันครับปราสาททอง
ต้นละสองร้อยบาทนะครับมีสองกระถางนะ
ครับ
อันนี้
อันนี้เท้าเจนชน
เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับมีอยู่ห้ากระถาง
ร้อยห้าสิบนะครับเท้าจันทชน นี่นะครับ ป้ายแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้อะไรนะ
ผมพิมานอ่ะ ติดจองไหมหนู
ปิดไปเลยขายเลย
เท่าไหร่ครับไซส์ใหญ่ๆโอ้แปดร้อยบาทนะครับผม
แปดร้อย
มีหัวนะครับ
พิมาน มีหัวด้วยนะไซส์ใหญ่ๆครับ
ครับ
อันนี้
ต้นนี้ติดจองแล้วครับสองต้นนี้
ของท้องต้นติดจองละอันนี้
อันนี้เป็นนางวิชุดามั้ง
พิจุดาเท่าไหร่ครับ
วิชุดาก็ติดไปแล้วเอง
อ๋อ
อืม
ติดไปแล้ว
อันนี้พวกอะไรหงเห็บ
อันนี้เป็น หงดารุณครับ
อ๋อหงดารุณ
กระถางละสองร้อยครับใหญ่แล้วกัดสีแล้วเนี่ย
โอ้กัดสี
เบ้อเลย
ถังละสองร้อยนะครับหงดารุณ
ครับ
ไม้ใบไผ่กัดสีนะครับ
ใบไผ่นี่กระถางละร้อยร้อยหมดเลยครับ ใหญ่แล้วนะครับ
นี่ใบไผ่นะครับ
ใหญ่สูงใหญ่แล้วนี่
กระถางละหนึ่งร้อยนะ สวยๆเลยครับ อันนี้
อันนี้คุณหญิง
คุณหญิงเท่าไหร่ครับ
ร้อยนึงครับไซส์ใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืมหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณหญิง
อันนี้ยอดมงกุฎก็ร้อยนึงครับกัดสีนะ
ยอม ยอมมงกุฎลุ้นด่างเนาะ
ครับ
นี่ครับไซส์ไปเลยครับกระถางละหนึ่งร้อยนะครับ
ครับอันนี้ก็ร้อยนึงครับ
หนุมานก็หนึ่งร้อยนะครับไซส์ยักษ์เลยครับ
ครับ
เอาไปคือสวยเลยครับไซส์ใหญ่
อันนี้ กุมภกัน
คุณประกันเท่าไหร่ครับ
ร้อยนึงเหมือนกันครับ
ร้อยหนึ่งนะ
ครับมีอยู่สามต้น
ครับ
อันนี้
โอ้นี้กัดสีดี
อันนี้ ไม่รู้ชื่อครับไม่รู้อะไรร้อยนึงครับ
ไม้กัดสี
เนี่ย
อ๋อร้อยเดียวนะครับ
ใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไซส์ใหญ่
เนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ชื่อ
อืม ไม้กัดสีเนาะไซส์เบ้อเลย
ไม่ ครับเป็นไม้กัดสีมีสองต้น
ต้นมีลูกออกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยพี่
มันเหมือนอะไร
แต่ลูกออกข้างนะ
เนาะ
อืม
เป็นลูกไม้หรือเปล่าไม่รู้เนาะมันเอามาไม่รู้ชื่อร้อยนึงเหมือนกันครับ
ลูกไหม เท่าไหร่ หนึ่งร้อยโอ้มีลูกด้วย
ครับมีลูกเลยสวย
น่าจะหัวใหญ่
ครับ
ไอ้เนี่ย
เมือง อันนี้
ไม้จอมร่วงอย่างงี้
ไม่ใช่ไม้จอมมีหัวนะครับแต่เขายังไม่ใหญ่หัวเท่านิ้วโป้
พอมีหัว อืม
ขุนไกรเอาไปห้าร้อยกันต้นเนี้ย
หนึ่งไก หนึ่งไกห้าร้อยบาทนะครับ
ครับใครอยากไปตั้งแม่ได้เลยเนี่ย
ครับหัวใหญ่
อันนี้เมืองภาษาเอาไปร้อยครับ
หนึ่งภาษาหนึ่งร้อยบาท
ไซส์เล็ก
อันนี้ก็ภาษาเนาะ
ครับ
ครับ
มีสองต้น
อันเนี้ย
อันนั้นไก่ยังไม่ขายครับ
ไก่ราชาวดี พอยังไม่ขาย <laughs> กำแพงแสนโอ้โห
มีขายกำแพงแสน ต้นละร้อยครับ
ต้นละร้อยนะครับกำแพงแสนไซส์ยักษ์ๆเลยนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันเนี่ย
มีสี่ห้าต้น
ดีฝนตกน้ำเฉอะๆนิดนึง
แกะที่ว่าเจ้าหินมาลง
อันนี้ อะไรเนี่ย
อันนั้นหลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาวเท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
ต้นละสองร้อยบาทนะครับหลวงปู่ขาว
ครับ
แล้วก็ ชนะศึกเนาะ
ชนะศึกครับ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับชนะศึกนี้
อันนี้เป็น
นกสุดแสวงปะ
นกสุดแสวงเอาไปร้อยห้าสิบครับ
นกสุดแสวงผ่าแผงจากขุนไกรนะครับนี่ตัวละร้อยห้าสิบ
ครับ ที่แรกเขาก็ด่างมันหลุดมั่งอะไรมั่ง
อืม อันนี้กอเกตเลยพี่
เกาะเกร็ดเอาไป ร้อยร้อยห้าสิบแล้วกันครับ
กอเกตร้อยห้าสิบนะครับเป็นลุ้นด่างนะ
อันนี้ชมพูพานครับสองร้อยห้าสิบ
ชมพูพานสองร้อยห้าสิบครับชมพูพานคลองเมือง
ครับ
พญามนเหรอครับ
พญามนสองร้อยครับ
พญามนตัวละสองร้อยนะครับ
อันต้นน้นสะเก็ดดาวครับ
โอ้สะเก็ดดาวเท่าไหร่พี่
สองร้อยเท่ากันครับ
สะเก็ดดาวก็สองร้อยเนาะ
ครับ อันนี้เป็นบรรดาลทรัพย์
บรรดาลทรัพย์เท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
สองร้อยบาท
เดี๋ยวดูก่อน
อันนี้อะไร
อันนี้เป็น ทานธนกันนะครับตัวเนี้ย
ทานธนากันโอ้
สองร้อยครับไม้เก่า
ไม้เก่า ตัวละสองร้อยนะครับ
อันนี้เพชรเพชรราหูครับ
อ๋อเพชรล้างหูเท่าไหร่พี่เพชรล้างหู
สองร้อยเหมือนกันครับ
สองร้อยเพชรล้างหูเหมือนกันเนาะ
นี่ครับสองต้น
วิชุดาปะไม่ใช่นี่
อันนี้เป็นสีโสธรครับ
สีโสธรเท่าไหร่
สวยนะเขาโตขึ้นแล้วสวยสองร้อยเหมือนกันครับ
สองร้อยบาทนะครับ
สีโสธรไม้เก่า
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นราหูอมจันทร์ครับ
อ๋อล้างหูอมจันทร์เท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับไซส์นี้ใหญ่แล้ว
กำลังกัดสีเนาะพอกัดสีสวยมากนะครับ
ครับโอ้โหสวยสวยราหูอมจันทร์นะครับ
ครับ
ตามปึ๊บ
ถางสามร้อยนะ
ครับอันนี้ทรทรพาครับ
อ๋อทรพาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
สองร้อย
อันนี้เป็นองคุลิมานร้อยห้าสิบครับ
ของคุริมาร้อยห้าสิบ
ครับ
พริกเกลือเนี่ยครับ
พริกกระเกลือร้อยเดียวครับไซส์นี้
กระถางละหนึ่งร้อยนะครับพริกเกลือไซส์ใหญ่นะไซส์เบ้อเร่อเลย
ครับ สวยเลย
เผื่อใครสนใจนะครับพริกเกลือ
มนต์สวรรค์ร้อยห้าสิบครับ
นี่มีมนต์สวรรค์ด้วยนะมนต์สวรรค์มีสองกระถางนะครับกระถางละร้อยห้าสิบบาท
ครับ
อันนี้
อันนี้นางรักสดไซส์นี้ร้อยห้าสิบครับไซส์เล็ก
ลุ้นป้ายเนาะ
ครับรุ่นป้ายเนี่ย
ครับ ร้อยห้าสิบบาท
มีอยู่สี่ห้ากระถาง
ผมมีหลายกระถาง
ต้นนี้เอาไปสองร้อยแล้วกันมันมี
อ๋อตัวนี้มีสองต้นเนาะ
ครับมีสองต้น อันนี้ร้อยห้าสิบ
มันมีอะไรรวมก็ไม่รู้นะ
อันนี้ก็เอาไปสองร้อยไซส์ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่สองร้อยบาทนะครับนางรักสด
ครับเนี่ยมีอยู่สามสี่กระถาง
ครับ
ครับ
อันนี้อะไรพี่
อันนั้นเป็น สกัดนิมิตป่ะเขาแผงป่ะ
อ๋อสกัดนิมิตใช่เท่าไหร่
เอาไปร้อยนึงครับ
สกัดนิมิตหนึ่งร้อยนะครับต้นเบ้อเร่อเลย
ครับ
อันนี้นี่ขายไปเลย
อันนี้ยังไม่ขายครับ
ไซส์ใหญ่เนาะ
ครับไซส์ใหญ่อันนี้เป็นลูกไม้
นี่ลูกไม้เท่าไหร่ครับ
ไปร้อยเนื้อครับลูกไม้ชมพูสวยๆอ่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้โอ้ชมพูกัดสีสวยมากนะ
ครับ ครับ
อันนี้แหละครับ
อันนั้นเอาไปห้าสิบบาทพอ
ห้าสิบบาทนะครับลูกไม้
ครับ
อันนี้อะไรพี่
อันนั้นเป็น สีบุรีรัมย์ครับ
สีบุรีรัมย์เท่าไหร่ครับ
รู้สึกว่าจะติดจองแล้วมั้งตัวเนี้ย
อ๋อติดจองใช่ไหมโอเคไปก่อน
ครับ
ไอ้ใหญ่ๆเนี่ยลูกไม้เนาะ
ซื้อมาในนามมนต์สวรรค์เนี่ยดูดิ
อ๋อใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
แต่ว่าเขาแบบ
อืม
น่าจะน่าจะโดน
ก็ไปไกลไปหน่อย
อืม <laughs> แผงไปไกลหน่อย
เป็นมนต์นรกหรือเปล่า
<laughs> ไอ้ข้างนอกนู่นนะ
ข้างนอกนี่ก็ มันมีแบบเป็นไม้เพิ่งผ่าใหม่ไม้
อ๋อไม้แยกมาใหม่
แต่ก็ขายนะเนี่ยอันนี้
อันนี้อะไรพี่
นารายณ์เรือนภพนะครับอย่างนี้ก็ห้าสิบบาทเริ่มกัดสีมาแล้ว
อ๋อนารายณ์เรือนภพ อ๋อนารายณ์เรือนภพห้าสิบบาทนะครับ
ครับเนี่ยนารายณ์เรือนภพมีหลายต้นเลยเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยมีผีเสื้ออยู่สามต้น
ใกล้เกษียณ
ต้นละร้อย
แล้วก็มีไก่ไก่ทองเนี่ยต้นละห้าสิบไก่ทองประเสริฐ
ผีเสื้อ ไก่ทองประเสริฐห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ผีเสื้อ ผีเสื้อสมุทรไซส์ยักษ์ๆเลยครับ เอาเท่าไหร่พี่
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับผีเสื้อสมุทร
กัดสีแล้ว
กับกับสีแล้วมีสามกระถางนะครับราคาเดียวกันเลย
แล้วก็มีศิลาเขียว
อ๋อศิลาหุ้มทองแผงเขียว เท่าไหร่พี่
ต้นละห้าสิบบาทใครจะเอา
กระถางละห้าสิบบาทนะครับศิลาหุ้มทองแผงเขียวนะ
มีอยู่ห้าขนาด
มีห้ากระถางนะครับตู้นู้นนะ ตู้นู้นมีอะไรปะ
ตู้นี้เบบี
อ๋อมีเบบี
ตู้นี้แม่พันธุ์
โอเค วันนี้ก็หมดทุกต้นแล้วเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวฝากเบอร์หน่อย อันนี้เพชรพันล้านเนาะใหญ่ๆแล้วสวยเหมือนกันนะครับเพชรพันล้าน
นี่บอลใบไผ่นี่
นี่บอนไม้ไผ่ ครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์ร้านพี่พรทิพย์ไว้นะ
แกะลึกเกิน
นี่นะครับเบอร์สวนบอนพี่พรทิพย์นะครับเบอร์ศูนย์เก้าหก หกหกห้าหนึ่งสองเจ็ดแปดนะครับ สนใจบอนสีต้นไหน add ไลน์เข้าเบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พรทิพย์ใจดีนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอนสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาไปซื้อของ